คลั่งรักอ่ะโน๊ะโพสต์นี้ของโบเมลดาอาเล็กโผล่แสดงตัว เข้าใจได้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงจีบจีบกันอ่ะโน๊ะ อะไรอะไรมันก็จะแฮปปี้มีความสุขไปซะทั้งนั้นสำหรับคู่ของโบเมลดาและหนุ่มอาเล็กธีรเดช อย่างล่าสุดสาวโบลงภาพสวยที่แอบเบลอหนึ่งกลุ่ม พร้อมแคปชั่นว่าต่อจากนี้รูปเบลอทุกรูปจะเป็นของเธอเท่านั้น ก็มีหนุ่มอาเล็กธีรเดชเข้ามาส่งคอมเมนต์ติดอีโมจิแสดงตัวทันที ว่าฝีมือถ่ายภาพเบลอว่ารักแถบนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครคือเจ้าของ งานนี้ก็หนีไม่พ้นเจอแซวสิจ๊ะ